เธอถูกไล่ออกเพราะความจนแต่วันหนึ่งกลับมาพร้อมกับรถหรูและความจริงที่ทำให้ทุกคนในบ้านต้องน้ำตาไหล ความลับที่ไม่มีใครเคยรู้จะทำให้คุณตกใจ ถูกไล่เพราะจน เธอเดินออกจากบ้านไปท่ามกลางสายฝนที่ตกหนัก เสื้อผ้าเปียกชุ่มใจที่แตกสลาย ข้าวของในมือของเธอเป็นเพียงผ้าผืนเล็กๆ ที่ไม่สามารถปกป้องเธอจากความเหงาและความเจ็บปวดที่รุมเร้า เสียงฝนตกดังรอบตัว แต่เสียงหัวเราะของคนในบ้านที่ทิ้งเธอไปนั้นกลับดังขึ้นในหูเธอ กลับไปที่ของมันเถอะลูกสาวคนนี้ไม่มีค่าพอที่จะอยู่ที่นี่ คำพูดเหล่านั้นทำให้เธอแทบหายใจไม่ออก เธอเดินจากไป ทั้งที่หัวใจยังร้าว เธอไม่มีทางเลือก เวลาผ่านไปหลายปี วันที่ฝนตกยังคงตามหลอกหลอนเธอ แต่วันหนึ่ง เมื่อเธอกลับมา เธอขับรถหรูคันใหญ่เข้ามาจอดหน้าบ้านหลังเดิม คนนั้นที่เคยไล่เธอไป ตอนนี้ยืนอ้าปากค้าง มองดูเธอ ความเงียบที่ครอบงำ มันเหมือนทุกอย่างหยุดลงในขณะนั้น เอาอะไรไปพูด เสียงที่เธออยากได้ยินที่สุด แต่ในขณะที่เธอเงียบ เธอกลับเปิดกระโปรงรถ แล้วก็หยิบเอกสารออกมา มันคือความจริงที่ทุกคนในบ้านไม่เคยรู้ นี่คือมรดกที่ฉันได้รับ คำพูดที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างในวินาทีนั้น คนที่เคยไล่เธอกลับกลายเป็นคนที่ต้องเผชิญหน้ากับความผิดพลาดที่ไม่อาจแก้ไข เมื่อความจริงเผยออกมา น้ำตาของทุกคนก็ไหลออกมา ความอับอายแผ่ซ่านไปทั่วบ้าน และเธอรู้สึกว่าในที่สุด เธอก็ได้แก้แค้นด้วยวิธีที่ไม่มีใครคาดคิดเธอยืนเงียบอยู่ใต้ฝนที่ยังคงตกอย่างต่อเนื่อง แต่ในใจของเธอกลับมีความสงบที่หาไม่ได้มานาน เธอไม่ต้องการการยอมรับจากใครอีกแล้ว ทุกสิ่งที่เธอต้องการคือความยุติธรรม และตอนนี้มันได้เกิดขึ้นแล้ว คนนั้นที่เคยดูถูกเธอ ตอนนี้กำลังยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไป จากความตกใจเป็นความละอาย แต่เธอไม่สนใจ เธอเดินผ่านเขาไป โดยไม่มองย้อนกลับไป ข้างหลังเธอคือบ้านหลังเดิมที่เคยเป็นที่พักพิง แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเพียงความทรงจำที่เจ็บปวด ในขณะที่เธอเดินออกไป เธอกลับรู้สึกเหมือนตัวเองได้ปลดปล่อยจากการทรมานที่เคยถูกทิ้งขว้าง และตอนนี้ เธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ในฐานะผู้หญิงที่สามารถยืนหยัดด้วยความภาคภูมิใจ ไม่มีใครสามารถมองเธอในแบบเดิมได้อีกต่อไป เพราะเธอได้พิสูจน์แล้วว่าการที่เธอถูกไล่ออกไปนั้น ไม่ใช่จุดจบ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และในที่สุดเมื่อเธอกลับถึงบ้านใหม่ที่มีทุกอย่างที่เธอต้องการ เธอยืนมองออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้าฝนเริ่มหยุดตก และความเงียบสงบก็กลับเข้ามาครอบงำ เธอหายใจลึก และรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเอง ทุกสิ่งที่เคยทำนองน้ำตาและความเจ็บปวด ตอนนี้กลายเป็นบทเรียนที่ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามาในหัวของเธอ เกี่ยวกับคนในบ้านหลังนั้น เธอรู้ว่าในวันหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไป บางคนจะยังคงคิดถึงเธอ และจะรู้สึกถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้น แต่สำหรับเธอ ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอจะไม่เป็นคนเดิม เธอจะเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจในการควบคุมชีวิตตัวเอง และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะไม่มีวันกลับไปเป็นคนที่เคยถูกดูถูก เพราะตอนนี้ เธอได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้ว ว่าไม่มีอะไรที่เธอไม่สามารถทำได้ และการเดินทางของเธอยังไม่จบ มันเพิ่งเริ่มต้นเธอหันมองไปที่กระจกใหญ่ในห้อง และเห็นตัวเองยืนอยู่ตรงนั้น ผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยห่อหุ้มด้วยความกลัวและความเจ็บปวด แต่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความมั่นใจและความเข้มแข็ง เธอรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ทั้งความผิดหวังและการสูญเสีย ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต และแม้ว่าในตอนนั้นเธออาจจะรู้สึกว่าไม่มีทางออก แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่า ทุกย่างก้าวที่เธอเลือกเดิน ล้วนเป็นก้าวที่นำไปสู่ความสำเร็จ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น และเธอรู้ว่ามันคือการติดต่อจากอดีต เสียงที่เคยเยาะเย้ยและดูถูกเธอ ตอนนี้ขอโอกาสให้เธอกลับไป แต่เธอไม่รีบร้อน เพราะเธอรู้ว่าเวลาของเธอ ไม่ได้อยู่ในมือของใคร มันอยู่ในมือของเธอเอง และการตัดสินใจครั้งนี้ จะเป็นการเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับเธอ เธอยิ้มบางๆ แล้วกดปิดโทรศัพท์ รู้ว่าเธอไม่ต้องการคำขอโทษใดๆ เพราะเธอได้เรียนรู้แล้ว ว่าไม่มีใครสามารถกำหนดโชคชะตาของเธอได้อีกต่อไป ตอนนี้ เธอเป็นคนที่สร้างเส้นทางของตัวเอง และไม่มีอะไรที่จะหยุดเธอได้ในขณะที่เธอยืนอยู่ตรงนั้น มองออกไปนอกหน้าต่างที่มีแสงแดดส่องผ่านหลังฝนที่เพิ่งหยุด เธอรู้สึกถึงความสงบที่เคยหายไปจากชีวิตของเธอ มันเหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังบอกให้เธอเริ่มต้นใหม่ และในขณะเดียวกัน เธอก็รู้สึกถึงความสำเร็จที่เธอได้สร้างขึ้นด้วยมือของตัวเอง แม้แต่เสียงของคนในอดีตที่เคยกล่าวหาว่าเธอไม่พอเพียง ตอนนี้มันก็ไม่มีความหมายอีกต่อไป เพราะเธอได้พิสูจน์แล้วว่า เธอมีคุณค่าและความสามารถที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน เธอเดินออกจากห้องไป และมองไปรอบๆห้องที่เต็มไปด้วยความสงบ ทุกอย่างในชีวิตของเธอในตอนนี้ ดูเหมือนจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สมบูรณ์แบบ เธอรู้ว่า ทุกความลำบากที่เธอผ่านมันมา มันทำให้เธอเติบโตขึ้น และตอนนี้ เธอก็พร้อมที่จะก้าวต่อไป ด้วยความมั่นใจ และไม่เคยมองย้อนกลับไป เธอรู้ว่าอนาคตที่รออยู่ข้างหน้า จะเต็มไปด้วยความสำเร็จที่เธอสมควรได้รับ และเธอก็จะไม่ยอมให้ใครมาหยุดเธอได้อีก เธอก้าวไปข้างหน้าด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยพลัง ไม่ว่าจะเจออะไรในอนาคต เธอก็ไม่หวั่น ทุกความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า มันจะเป็นเพียงบันไดที่พาเธอไปยังที่สูงกว่าเดิม เธอไม่ได้กลัวการเริ่มต้นใหม่ หรือการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่คุ้นเคย เพราะเธอรู้ว่าเธอแข็งแกร่งพอ และทุกย่างก้าวของเธอ จะนำพาไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง เธอเข้าใจแล้วว่า ชีวิตคือการเดินทางที่ไม่มีเส้นทางที่มั่นคง แต่การรู้จักยืนหยัดและไม่ยอมแพ้ คือสิ่งที่ทำให้เธอเป็นคนที่เธอเป็นในวันนี้ เธอเดินออกจากบ้านไปอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น ไม่ต้องพึ่งพาคำยืนยันจากใคร เพราะเธอรู้ว่า เธอเป็นคนที่มีค่ามากกว่าที่เคยคิด และเธอจะใช้ชีวิตในแบบที่เธอต้องการ พร้อมกับการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมา มันไม่ได้ทำลายเธอ แต่เป็นการหลอมรวมให้เธอแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ไม่มีอะไรสามารถหยุดเธอได้อีกต่อไป และเธอก็รู้ว่า การเดินทางของเธอ มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เธอเดินไปข้างหน้า ปล่อยให้ความคิดทั้งหมดหลุดออกจากหัว ทุกก้าวที่เธอก้าวเดินเป็นการยืนยันว่า เธอได้ทิ้งอดีตที่เจ็บปวดไว้เบื้องหลัง และเริ่มต้นใหม่ด้วยตัวเอง เส้นทางข้างหน้ามีทั้งความท้าทายและความไม่แน่นอน แต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญมันด้วยความมั่นใจ เธอไม่ต้องการคำแนะนำจากใครอีกแล้ว เพราะเธอรู้ดีว่า ทุกการตัดสินใจที่เธอทำจะต้องมาจากใจตัวเอง ไม่มีอะไรจะมาหยุดเธอได้ ทุกครั้งที่เธอมองย้อนกลับไป ไม่เห็นจะมีอะไรให้เสียใจ เธอได้เรียนรู้จากทุกความล้มเหลว และทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น เธอจะไม่มีวันกลับไปเป็นคนเดิมที่เคยเจอแต่ความลำบาก เพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่า ชีวิตคือการเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ และเดินต่อไปในเส้นทางของตัวเอง ไม่มีใครสามารถกำหนดอนาคตของเธอได้ ยกเว้นตัวเธอเอง และด้วยความมุ่งมั่นนี้ เธอจะก้าวไปข้างหน้า อย่างที่เธอเคยฝันไว้ เพราะตอนนี้ เธอได้ค้นพบความจริงที่สำคัญที่สุด ว่าเธอเองคือคนที่มีพลังในการสร้างชีวิตของตัวเอง เธอเดินต่อไปในเส้นทางที่ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไร แต่ความมั่นใจในตัวเองทำให้เธอไม่หวั่น ทุกย่างก้าวของเธอเต็มไปด้วยพลังที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอรู้ว่าไม่มีอะไรจะสามารถทำให้เธอหยุดได้ เพราะเธอได้เรียนรู้แล้วว่า ไม่มีใครสามารถควบคุมชีวิตของเธอได้ และเธอก็ไม่ต้องการให้ใครมาบอกเธอว่าควรทำอะไร เธอได้พบความเชื่อมั่นที่แท้จริงในตัวเอง และมันทำให้เธอรู้สึกว่าโลกนี้กว้างใหญ่เพียงพอสำหรับเธอ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไร เธอจะเผชิญหน้ากับมันอย่างกล้าหาญ ไม่กลัวการล้มเหลว เพราะเธอรู้ดีว่า การล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการเรียนรู้และเติบโตไปข้างหน้า ชีวิตไม่ใช่การหาความสมบูรณ์แบบ แต่คือการเข้าใจว่าแต่ละวันที่ผ่านไป มันคือโอกาสในการพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น เธอรู้แล้วว่า เธอสามารถสร้างเส้นทางของตัวเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น และที่สำคัญที่สุดคือ เธอจะไม่กลับไปที่เดิม เธอเป็นคนใหม่ที่พร้อมจะเผชิญโลกใบนี้ด้วยความแข็งแกร่งและมั่นใจเธอรู้ว่าอนาคตที่รออยู่ข้างหน้าเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่เธอก็ไม่หวาดกลัว ทุกย่างก้าวของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และความเชื่อในตัวเองที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอไม่ต้องการการยอมรับจากใคร เพราะเธอรู้ว่าเธอเป็นคนที่มีค่ามากกว่าที่เคยคิด และเธอก็ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น เธอเป็นคนที่สร้างชีวิตของตัวเองขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่ใครอื่น และทุกสิ่งที่เธอทำคือผลของการเลือกของเธอเอง เธอกลับมายืนอยู่ในจุดที่สามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคใดๆอีก เธอมั่นใจว่าเธอจะผ่านมันไปได้ เพราะเธอรู้ว่าไม่มีอะไรสามารถหยุดเธอได้อีกต่อไป และในที่สุด เธอก็ได้ค้นพบว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่เธอมี แต่มาจากความสามารถในการสร้างชีวิตที่เธอต้องการ เธอยิ้มให้กับตัวเอง รู้ว่าเธอได้เริ่มต้นใหม่อย่างเต็มที่ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เธอได้พิสูจน์ให้ตัวเองเห็นแล้วว่า เธอคือผู้กำหนดโชคชะตาของตัวเอง เธอยืนอยู่ตรงนั้น มองไปที่เส้นทางข้างหน้าที่เปิดกว้าง ไม่ว่ามันจะเต็มไปด้วยความท้าทายหรืออุปสรรค เธอรู้ว่ามันจะไม่หยุดเธอ ความรู้สึกของการเป็นอิสระ ที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน มันทำให้เธอมั่นใจว่า เธอสามารถทำอะไรก็ได้ ในขณะที่เธอเดินไปข้างหน้า เธอเริ่มมองเห็นทุกสิ่งที่เธอเคยฝันไว้ ชีวิตใหม่ที่เธอสร้างขึ้น เต็มไปด้วยโอกาสและความหวังใหม่ เธอรู้ว่ามันยังไม่จบ มันแค่เริ่มต้น และในครั้งนี้ เธอจะไม่มีวันยอมให้สิ่งใดมากั้นความฝันของเธอได้ เพราะเธอเข้าใจแล้วว่า ชีวิตไม่ใช่เรื่องของการรอคอยให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่คือการเดินไปข้างหน้าแม้ในวันที่ท้อแท้ เพราะในที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เธอจะไม่มีวันหยุดเดินตามเส้นทางที่เธอเลือก เธอเป็นผู้สร้างชีวิตของตัวเอง และเธอพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า ด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม เธอรู้ว่าอนาคตที่รออยู่ข้างหน้าเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่เธอก็ไม่หวาดกลัว ทุกย่างก้าวของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และความเชื่อในตัวเองที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอไม่ต้องการการยอมรับจากใคร เพราะเธอรู้ว่าเธอเป็นคนที่มีค่ามากกว่าที่เคยคิด และเธอก็ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น เธอเป็นคนที่สร้างชีวิตของตัวเองขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่ใครอื่น และทุกสิ่งที่เธอทำคือผลของการเลือกของเธอเอง เธอกลับมายืนอยู่ในจุดที่สามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคใดๆอีก เธอมั่นใจว่าเธอจะผ่านมันไปได้ เพราะเธอรู้ว่าไม่มีอะไรสามารถหยุดเธอได้อีกต่อไป และในที่สุด เธอก็ได้ค้นพบว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่เธอมี แต่มาจากความสามารถในการสร้างชีวิตที่เธอต้องการ เธอยิ้มให้กับตัวเอง รู้ว่าเธอได้เริ่มต้นใหม่อย่างเต็มที่ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เธอได้พิสูจน์ให้ตัวเองเห็นแล้วว่า เธอคือผู้กำหนดโชคชะตาของตัวเอง เธอยืนอยู่ตรงนั้น มองไปที่เส้นทางข้างหน้าที่เปิดกว้าง ไม่ว่ามันจะเต็มไปด้วยความท้าทายหรืออุปสรรค เธอรู้ว่ามันจะไม่หยุดเธอ ความรู้สึกของการเป็นอิสระ ที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน มันทำให้เธอมั่นใจว่า เธอสามารถทำอะไรก็ได้ ในขณะที่เธอเดินไปข้างหน้า เธอเริ่มมองเห็นทุกสิ่งที่เธอเคยฝันไว้ ชีวิตใหม่ที่เธอสร้างขึ้น เต็มไปด้วยโอกาสและความหวังใหม่ เธอรู้ว่ามันยังไม่จบ มันแค่เริ่มต้น และในครั้งนี้ เธอจะไม่มีวันยอมให้สิ่งใดมากั้นความฝันของเธอได้ เพราะเธอเข้าใจแล้วว่า ชีวิตไม่ใช่เรื่องของการรอคอยให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่คือการเดินไปข้างหน้าแม้ในวันที่ท้อแท้ เพราะในที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เธอจะไม่มีวันหยุดเดินตามเส้นทางที่เธอเลือก เธอเป็นผู้สร้างชีวิตของตัวเอง และเธอพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า ด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมเธอยิ้มให้กับตัวเองอีกครั้ง รู้สึกถึงความภาคภูมิใจในทุกก้าวที่เธอเดิน ชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ตอนนี้มันเต็มไปด้วยความหวังและความเชื่อในตัวเอง เธอไม่จำเป็นต้องหันกลับไปดูสิ่งที่เธอเคยทิ้งไว้ เพราะทุกสิ่งที่เธอเคยผ่านมันมาคือส่วนหนึ่งของการเติบโต การเริ่มต้นใหม่ และการสร้างสิ่งที่ดีกว่าเดิม ในขณะที่เธอยังคงเดินไปข้างหน้า โลกก็เริ่มเปลี่ยนไปตามจังหวะของเธอ ทุกความท้าทายที่ขวางหน้า ไม่สามารถหยุดความตั้งใจของเธอได้ เธอกลับรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเติบโตขึ้นทุกวัน และชีวิตของเธอกำลังพาไปในทิศทางที่ดีที่สุด ความอิสระที่เธอได้สร้างขึ้นเอง มันไม่เพียงแค่ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น แต่มันยังทำให้เธอค้นพบว่าตัวเองมีศักยภาพมากแค่ไหน และในตอนนี้ เธอกำลังใช้ศักยภาพนั้นเพื่อสร้างชีวิตที่เธอภาคภูมิใจ เธอจะไม่ยอมให้ใครหรืออะไรมาหยุดเธอได้ เพราะเธอรู้ว่า ชีวิตของเธอคือสิ่งที่เธอกำหนดเอง เธอรู้ว่าทุกก้าวที่เธอก้าวไปข้างหน้า คือการยืนยันว่าเธอได้เลือกเส้นทางที่ถูกต้อง และการเดินทางของเธอยังไม่สิ้นสุด เพียงแค่เริ่มต้นใหม่เท่านั้น เธอเริ่มเห็นโลกในมุมมองที่แตกต่าง รู้ว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เมื่อเธอมีความมุ่งมั่นและเชื่อในตัวเอง สิ่งที่เคยยากและท้าทาย ตอนนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่เธอสามารถเอาชนะได้ เธอเข้าใจแล้วว่า ชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงความล้มเหลว แต่คือการรู้จักลุกขึ้นยืนใหม่ทุกครั้งที่ล้ม และไม่ยอมแพ้ เพราะในที่สุด การไม่ยอมแพ้คือสิ่งที่ทำให้เธอสามารถสร้างอนาคตที่เธออยากมีได้ เธอจะไม่มีวันกลับไปเป็นคนเดิมที่เคยลังเลและกลัวความล้มเหลว ตอนนี้เธอรู้แล้วว่า ทุกสิ่งที่เธอได้ทำและประสบมาคือบทเรียน และเธอพร้อมจะเดินต่อไป ในเส้นทางที่เธอได้เลือกเอง ไม่มีสิ่งใดที่จะมาหยุดความฝันของเธอได้ เพราะตอนนี้ เธอได้เรียนรู้ว่า การเชื่อมั่นในตัวเอง คือสิ่งที่จะนำพาเธอไปยังที่ที่เธออยากไปเธอเริ่มมองเห็นภาพในอนาคตที่สดใสขึ้นเรื่อยๆ เส้นทางข้างหน้าไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่เป็นโอกาสที่เธอจะคว้าไว้ เธอไม่ลังเลอีกต่อไป เพราะเธอรู้ว่าไม่มีอะไรที่สามารถหยุดเธอได้ ความฝันที่เคยดูไกลและไกลเกินเอื้อม ตอนนี้มันใกล้แค่เอื้อมมือ เธอได้พิสูจน์แล้วว่า การต่อสู้ไม่ใช่แค่การเอาชนะสิ่งภายนอก แต่เป็นการเอาชนะความกลัวและความสงสัยในใจตัวเอง ทุกครั้งที่เธอเผชิญหน้ากับความท้าทาย เธอรู้ว่าเธอมีพลังที่จะฟันฝ่าไปได้ เธอไม่ต้องการความเห็นจากใครอีกแล้ว เพราะเธอเข้าใจว่า การเดินตามเส้นทางของตัวเอง คือการทำตามความฝันที่เธอได้วางไว้ ในวันที่เธอมองย้อนกลับไป เธอจะไม่เห็นสิ่งที่เจ็บปวดหรือความล้มเหลว แต่เธอจะเห็นการเติบโตของตัวเอง และรู้สึกขอบคุณทุกประสบการณ์ที่ทำให้เธอเป็นเธอในวันนี้ เธอรู้ว่า ไม่มีอะไรที่จะมาเปลี่ยนความตั้งใจของเธอได้ และตอนนี้เธอก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ด้วยความหวังใหม่ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เธอยืนอยู่ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ ทุกย่างก้าวที่เธอก้าวไปข้างหน้า เหมือนกับการวาดภาพอนาคตของตัวเองด้วยมือทั้งสองข้าง เธอไม่ต้องการการยืนยันจากใคร เพราะเธอรู้แล้วว่าเธอมีทุกสิ่งที่จำเป็น เพื่อสร้างชีวิตที่เธออยากมี เธอไม่ต้องหันกลับไปมองอดีต เพราะเธอได้เรียนรู้จากมันแล้ว ทุกข์และความเจ็บปวดที่ผ่านมา มันทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น มันทำให้เธอรู้จักตัวเองดียิ่งขึ้น ตอนนี้เธอเข้าใจว่า ชีวิตไม่ได้เป็นเพียงการเดินทาง แต่เป็นการสร้างความหมายในทุกวัน เธอรู้ว่าเธอสามารถเป็นใครก็ได้ที่เธอต้องการ และไม่มีใครสามารถหยุดเธอจากการเป็นตัวของตัวเองได้ เธอเดินต่อไปด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม และหัวใจที่พร้อมเผชิญกับทุกการท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า เพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่า ความสำเร็จไม่ได้วัดจากสิ่งที่มีภายนอก แต่คือการรู้จักตัวเองและเดินตามเส้นทางที่เลือกด้วยความเชื่อมั่น เธอพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และในครั้งนี้ เธอจะไม่ยอมให้สิ่งใดมากั้นความฝันของเธอได้เธอก้าวเดินไปข้างหน้า ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความมั่นใจ ความฝันของเธอที่เคยดูเหมือนเป็นแค่ภาพลวงตา ตอนนี้กลับกลายเป็นเป้าหมายที่จับต้องได้ โลกทั้งใบเหมือนเปิดกว้างรอเธออยู่ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคอะไร เธอรู้ว่าเธอสามารถก้าวผ่านมันไปได้ ไม่ใช่แค่ด้วยความตั้งใจ แต่ด้วยความเชื่อที่มีในตัวเอง เธอรู้ว่าทุกวันคือโอกาสใหม่ที่จะสร้างสิ่งที่ดีขึ้น เธอจะไม่ยอมให้ใครมาบอกว่าเธอทำไม่ได้ เพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่า ความสำเร็จไม่ได้มาจากโชคชะตา แต่เป็นผลมาจากการทำงานหนักและความพยายาม เธอเริ่มเห็นอนาคตของตัวเองในแง่ที่ต่างออกไป อนาคตที่เต็มไปด้วยความสำเร็จที่เธอได้สร้างขึ้นด้วยมือของตัวเอง และเธอไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติม เพราะเธอรู้ว่าเธอเป็นคนที่มีคุณค่า และชีวิตของเธอจะเป็นสิ่งที่เธอออกแบบด้วยความตั้งใจ ทุกการตัดสินใจที่เธอทำตอนนี้ จะนำพาไปสู่ความสุขและความสำเร็จที่แท้จริง เธอไม่ได้รอคอยให้สิ่งต่างๆมาหาเธอ แต่เธอกำลังสร้างสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เธอเดินต่อไปในเส้นทางที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหน เธอไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆ เพราะเธอรู้ว่าไม่มีอะไรที่สามารถหยุดเธอได้ การที่เธอเลือกจะยืนหยัดด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่การพิสูจน์ให้คนอื่นเห็น แต่เป็นการพิสูจน์ให้ตัวเองรู้ว่า เธอมีความสามารถที่จะควบคุมชีวิตของตัวเองได้ ทุกการตัดสินใจที่เธอทำเป็นก้าวสำคัญที่นำพาไปสู่อนาคตที่เธอฝันถึง และเธอก็รู้ดีว่า การเดินทางของเธอจะไม่มีที่สิ้นสุด มันจะเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้ การเติบโตและความสำเร็จที่มาจากความพยายามของเธอเอง เธอไม่ต้องการรางวัลจากใคร เพราะรางวัลที่แท้จริงคือความพึงพอใจในสิ่งที่เธอทำ ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่า ชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับการพยายามทำให้ทุกคนพอใจ แต่คือการทำให้ตัวเองพอใจในสิ่งที่เลือก เธอมีทุกสิ่งที่จำเป็นเพื่อก้าวไปข้างหน้า และเธอรู้ว่า ไม่มีอะไรที่จะสามารถหยุดความฝันของเธอได้อีกต่อไปเธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าอาจจะยังไม่เรียบง่าย แต่เธอกลับรู้สึกพร้อมมากกว่าที่เคย ความท้าทายไม่เคยทำให้เธอหวั่นกลัว มันกลับเป็นแรงผลักดันให้เธอก้าวไปข้างหน้า เธอเริ่มเข้าใจว่า ทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวหรือความผิดหวัง ล้วนเป็นบทเรียนที่ช่วยหล่อหลอมให้เธอกลายเป็นคนที่แข็งแกร่ง เธอได้เรียนรู้จากความผิดพลาด และใช้มันเป็นเครื่องมือในการเติบโต ตอนนี้เธอสามารถมองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ และรู้ว่าเมื่อเธอเลือกเดินเส้นทางของตัวเอง เธอจะไม่มีวันหันหลังกลับ ความฝันที่เคยดูไกลตอนนี้มันใกล้แค่เอื้อมมือ เพราะเธอไม่ยอมให้การทดสอบในชีวิตหยุดยั้งเธอได้ เธอจะยังคงก้าวเดินต่อไป เชื่อมั่นว่าอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้า และไม่มีอะไรจะสามารถหยุดเธอได้อีก เพราะตอนนี้เธอรู้ดีว่า การต่อสู้ที่แท้จริงคือการเชื่อในตัวเอง และไม่มีสิ่งใดที่สามารถทำลายความเชื่อมั่นนั้นได้เธอเดินต่อไปด้วยความมั่นใจที่เต็มเปี่ยม ในทุกย่างก้าว เธอสัมผัสได้ถึงพลังที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่ใช่แค่จากภายนอกแต่จากภายใน เธอรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง มันเหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังตอบรับการเดินทางของเธอ และเธอก็รู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้า เต็มไปด้วยโอกาสที่รอเธอไปคว้า เธอไม่กลัวที่จะล้มอีกครั้ง เพราะเธอเข้าใจแล้วว่า ทุกครั้งที่ล้มมันคือการเรียนรู้ และทุกการล้มเหลวเป็นเพียงบันไดที่จะพาเธอไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง เธอหยุดคิดสักพัก มองไปที่เส้นทางที่ทอดยาวอยู่ข้างหน้า และรู้ว่าทุกสิ่งที่เธอได้เผชิญผ่านมามันคุ้มค่า เพราะในที่สุด เธอก็พบตัวเอง และเธอจะไม่ยอมให้ใครมาหยุดการเดินทางนี้ เพราะเธอรู้ว่าเธอเป็นคนที่สร้างอนาคตของตัวเอง และไม่มีอะไรจะหยุดความฝันของเธอได้อีกต่อไปในที่สุด เธอก็มาถึงจุดที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้เห็น เส้นทางที่เคยดูเต็มไปด้วยความยากลำบาก ตอนนี้เต็มไปด้วยความสงบและความมั่นใจ เธอหันมามองย้อนกลับไป รู้สึกขอบคุณทุกความท้าทายที่เธอได้เผชิญ มันทำให้เธอเข้าใจถึงความแข็งแกร่งในตัวเอง ทุกความล้มเหลว ทุกความเจ็บปวด มันทำให้เธอเป็นคนที่ดีที่สุดในวันนี้ เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้แน่คือ เธอพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเจอกับอะไร เธอรู้ว่าเธอจะไม่หยุดเดิน ชีวิตของเธอคือการสร้างขึ้นจากความเชื่อในตัวเอง เธอไม่ต้องการสิ่งใดจากคนอื่น เพราะเธอรู้ว่าเธอสามารถสร้างทุกสิ่งที่เธอต้องการด้วยตัวเอง เธอยิ้มให้กับตัวเอง และก้าวต่อไปไปสู่อนาคตที่เธอสร้างขึ้นด้วยมือของเธอเอง ไม่มีอะไรที่จะหยุดเธอได้ เพราะเธอคือผู้กำหนดโชคชะตาของตัวเอง และตอนนี้เธอรู้ดีว่าเธอจะไม่มีวันหยุดค้นหาความฝันของตัวเอง